โอ้ตุขา
ค่ะ
โอ้ อืมครับ อืม
ตอนนั้นเห็นเห็ดอันนี้ก็เอิ้นเบาใช่ เห็ดผึ้งไข่คือมืองามค่ะแก
อืมครับ เหมาะเนาะ โอ้ อืมครับ
อืม อืมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับวันนี้เข้าป่าหาเห็ดก่อแดงเห็ดทั่วไปเนาะ
จ้า
เครื่องเห็ดละโงกประจำมานก็ครับวันนี้เอารุ่นด้วยกันนะครับวันนี้เนาะ
จ้า อากาศมันร้อนร้อนร้อนเนาะเฮ็ดหยังสิออก
ครับ เห็ดปวกเห็ดหยังเนาะเผื่อมันออกครับ
จ้า ไปไปลุ้นไปชมในซอนแนทบอใช่จ้า
ไปป่าบนเรื่อยๆครับเนาะ นี่ครับ
น้องหนึ่งดอก
กำลังงะ
ดอกคนก่อน
โอ้
จ้าจะได้ออกก็คือแรงแน่เนาะเฮ็ดละโงกเนาะ
ของแดดก็ขอบขอบเขียบๆแล้วเนาะ
จ้า
ครับ
อุ๊ยตั้งแต่หาแต่แดดได้นี่เนาะ
ครับผม อืม
อุ้ย
มาพึ่งดำครับ
เฮ็ดผึ้งดำเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ดอกเป็นหม้อเนาะ
ปาด อุ้ยกำลังออกจ้ะโอ
โอ้ขางออกโอ้
ย
้ ครับ อืม
เดี๋ยวเก็บเห็ดผึ้งแล้วเห็ดผึ้งดำออกแล้ว
ครับ อืมดอกจนเหมาะเนาะ
จ้ะหาอีกกัน ใช่
ครับ
อันนี้เห็ดผึ้งเหลืองแล้วจ้ะ
ครับ อืม
ละโงกมีดอกหนึ่ง
ละโงก อืมพึ่งแดงครับ
อุ้ยขาตุ่มหมุอยู่เนาะ
ครับ
ฉันต้องออกจ้ะนี่ อันนี้เห็ดผึ้ง
ครับ
เลือดนะจ๊ะเนาะ
ครับผม
ถือแดดมันเลยอันนี้
ห้ามออกก่อน อืม
กำลังออก
อืม ปลาเห็ดปวกหน่อยเนาะ
จ้าโอ้ย
โอ้งามอยู่ครับ อืม
พอเห็ดปวกอะเห็ดปวกจิก
อืม ครับ
ไปเล้าขา อันนั้นเธอเดียวเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ดึงเอาเลยดินเพิ่นดึงง่ายง่าย
ครับ
ขาคืองามค่ะ
อืมจางคือ เคลียร์กันซะนะผ่านหมด
โอ้ยเนาะ พอปนแสบเลย
ผึ้งขาแข็ง
จ้าเห็ดผึ้งขาแข็ง
อืม
อืมนกยูงจ้ะ
โอ้ โอ้
เห็ดผึ้งไข่จ้ะ
ปลาหลายชนิดเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
อืมผึ้งดำ
อืมคอยเก็บเอา สะอ่อนเด้จ้ะมึงเนี่ยไปจุ่มอยู่พกไปก่อน อ่ามื้อนี้ได้แกงเห็ดหลายชนิดมึง
ครับ
ถึงแต่ก็ถึงหวานนะจ๊ะ มีแต่เห็ดแกงแสบๆเนาะ
ครับ ครับ
ป้า
โอ
ด้ ตอนนี้พอแล้ว พอเห็ดผึ้งเขาขาใหญ่แล้วเนาะขาเน่านะจ๊ะ
อืม อ๋อ
เห็ดผึ้งเขียว
ครับ
นี่จ้ะ
อืมเห็ดอย่างนี้
เห็ดละโงกจ้า
แดดซองเพิ่นเนาะเหี่ยว
จ้าอู้คือเหี่ยวค่ะแก
อืม
เจอละโงกแล้วจ้าเนี่ย
ดอกงามเนาะ
จ้า
สี่ดอกครับ
หมูแดงกลับบ้านแล้วนี่เนาะ ได้สี่ดอก แกงรวมๆกับเห็ดผึ่งเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะมีเห็ดผึ่งอีกสองดอก เห็ดผึ่งเหลืองนะจ๊ะ เห็ดผึ่งทหารเขาจะเนี่ยสีเขียว
ครับแดงละ
เห็ดผึ่งแดง
กำลังงาม ครับ
ขา เห็ดผึ่งแดงที่ขาใหญ่ขา
สองดอกครับ คู่กัน อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ครับ
จ้ะ
นกยูง
เห็ดผึ่งนุ่งๆนะจ๊ะ
นกยูงครับ สองดอกเนาะ ใส่ไปเก็บมาครับ
เดี๋ยวนุ่งๆมาสองตัวเนาะ นั่นแหละเห็นเห็ดอะไรจะเอิญเบาใช่ เห็ดผึ่งไข่
เหมาะเนาะ
มันงามค่ะแก
โอ้ อืมเป็นเขาครับ
เขาใหญ่นะจ๊ะ
อืม
ขานำ
อืมครับ
อืมขาแมงกินแสบคัก
นี่ไก่ดอกครับ
ป้า
โอ้
พอของใหญ่เลยจ้ะวันนี้
ก็
ป้าดนี่ก็เห็นดอกเดียวมีอีกบ่
เสาะหมูมาเนาะ
จ้ะโอ้ยมึงเต็มตาพี่พี่ว่าจะอุ้ยเอ๊ะคุณดำ
นี่คุณดำนะดำ
พี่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 
โอ้พุ่นพุ่นก็มีพุ่นก็มี
ไผ
พุ่น
พุ่นนะ
เออ
อุ้ยนี่นี่
อืม
ว้าวมวนละอ้วนละ
โอ้
นี่จ้ะ
สีดำอีล้ำเลยแข็ง
เหี่ยวแดดตัดหยาก
นี่ครับพุ่นตรงนี้นะครับหน้าครับ
นี่มันคือเหี่ยวแดดมันตัดหยาก
สีสีก็มีครับนี่
มึง
อืม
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 นี่นี่
โอ้
หลายชนิดเนาะ
ครับ
เป็นดอกหน่อยยังเต็มเลย
อืม
ได้อยู่ดอกแข็งอยู่มาค่ะ
นี่นะหาง
นี่ยังคือเป็นจังสี่
ได้ก็
ได้
ได้อยู่เนาะครับอืมครับอืม
สามดอกดอกนี้
ไข่
นี่ถึงไข่แล้วจ้ะ
อืม
นี่ถึงเหลืองแล้วจ้ะ
อืมปลานก
อู้ตัวหน่อยก็มี
ครับ
ได้บ่ ได้นะจ้ะ
ได้อยู่ครับอืมปลาหนึ่งกอครับ
เหลืองแล้วจ้ะ
อืมนกตัวนี้ตัวใหญ่ตาเงา
มา
โอ้
นี่จ้ะ
ครับอ่า
เฮ็ดอยู่นี่
เท่าแล้วเนาะ
เถ่าแล้วจ้ะ
ซ้
สามตัวยืนสลาดกันอยู่
ครับ
สี่ตัว
เสียงเป็นนักแอลปลากันเนาะ
โอ้โหมันบ่บ่นบ่ไปนำ
อืม
มันเห็ดผึ้งเหลืองกัน
ครับ
เกือบมันชะล่าผ่าแต่ก็แจ้งเลยอยู่เนาะ
ครับ นี่ครับ
นกยุง ขายาวดีขนาดนั้นจ้ะเนาะ
ครับ
อืม เรียกว่าค่ะ มีอีกดอกนึง
โอ้ให้กับ
ขาเป็นกรอบมันแดดเนาะ
ขากรอบ
ตัวหนึ่งจ้ะ
ครับ อืม
เห็ดตัวนี้แซ่บด้วยจ้ะมันหวานหวานขมขมเนาะเอาไปก่อยแซ่บมันจะบ่ขมเหมือนทางอีสานจ้ะ
โอ้ ครับ แดงครับ
โอ้
ออกมาหลายเนาะ
ดอกนึง
นี่ครับ
บ่เห็นเป็นหมูเนาะ
ครับ
หรือว่าเป็นหลอบสองแล้วเพิ่นเลยบ่ออกหลาย กำลังออก
ครับ
อุ้ยงามแห้งเนาะ แต่เพิ่นถือแดด
อืมน้องโอ
อุ้ย ละโงกยากซะเด้อบัดนี้ ออกดอกเดียวเนาะ
อืมกลางให้พึ่ง แดงนะครับ
โอ้ยหลายดอก
สีตรงนี้
อุ้ย ที่หน่อยก็มีนี่
ครับ
นี่เห็นบ่
กำลังออกเริ่มออกแล้วเนาะ
จ้ะ
เห็ดปวกก็มีเนอะ
พอหอเห็ดปวก เห็ดปวกจิกหน่อย กำลังเป็นอันนั้น
น้อย
อุ้ยขาสะอ่อนเลย
ครับ อืม
เห็ดปวกจ้ะ เห็ดปวกสิเพิ่นบ่เอาขามันนะมันขาตื่น โอ้ยแม่งก็กินขา ผักห่อนเนี่ย
อืม อืม ครับสองดอกสามดอกสี่ดอกครับ
เอากระผุนคือกันเลย
ครับโอ้ดูขา
ขา
โอ้ นี่ครับ อืม อันนี้อันนี้อันนี้ครับ
เขามาพอที่ละโงกใหญ่
ครับ
ของเขาจ้ะเนี่ย
อืม
นี่เขาสีเหลืองเนาะ
ครับ ครับ อืม
โอ้ย
เป็นไงครับ
นกยูงขนาดเลยจ้ะ
ครับ
กำลังออกใหม่ก็มี
ครับ
นั่นมันใช่
มันคือเหลืองนะเหลืองกระปู
โอ้ยเจอแต่นกยูงเป็นฝูงเป็นฝูง
จีน่า
โอ้ย
อืม
มีแต่ขายาวๆเนาะ
ครับ
ตาสนิทก็เต็มแล้วบัดนี้ได้ใส่ตาเบาใส่
แดงแล้วเนาะ
จ้ะ สามดอกจุ่มไหน หัวรุดง่ายๆได้เห็ดอัน ต้องค่อยๆจับ นึกถึงอันนี้ก็ออกดีเนาะ
ครับ เห็ดปวก
เจอแล้ว ก็ตรงนี้ก็ ตัวนี้ตีนมายาวนะจ๊ะ เขาเจ้าว่าเห็ดปวกออกลายอยู่เด้หาเขาหาบ่เห็นเนาะ
ครับ
ไม่ต้องไม่หลาย
ดำ
หลายดอกนี่ นี่เอาได้จ้ะ
ไม่ไร
หนุ่มหนึ่งอยู่ทางพี่
ครับ
หอมคักเนาะ นี่เป็นทหารนะ
เขา
เขาเนาะจ้ะ ให้เป็นทหารนะจ๊ะ
อืม
ไข่อะไร ไข่เห็ดละโงก สมเนาะจ้ะเนาะนี
ครับ อื่มอีกแล้วโมเหรอ
ใช่ละ
อืม
หมูบนยูบีว่ะ
นี่
ที่จะไปไข่ไก่เนี่ย
มันไม่เกิดก่อน
ออกมือรุ่นเขาบ่เนาะ
ครับ
หมด ขาแข็งแล้วจะขาขนน่ะแสบแล้วจะแกง ดอกนึงเพิ่นบ้านน่ะแต่บ้านดอกเพิ่นก็บ่เละเด้อจ้ะ
ครับ
อืมแบบนี้เนาะ เจอเห็ดผึ้งอันนี้จ้ะเนี่ย เห็ดก้อยแซ่บเด้อจ้ะนี่ นี่บ่ บ่ขมซ้ำเห็ดขมบ้านเฮาซ้ำเนาะ บ่ จะหวานดอกซ้ำ โอ้ยมันมัน กลุ่มเลย
สีดอก
โอ้ยแง่กันออก ขาอ้วนๆ
อ้าว วันนี้เราได้ เห็ดผึ้งครับเนาะ
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเริ่มออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ครับเห็ดผึ้งรวมเห็ดละโงกก็ได้ละครับนี่
รวมทุกเห็ดอร่อยทุกเห็ด
ละโงกแดงครับละโงกเหลืองก็ได้อยู่ครับ
จ้า
ครับผม โอ้หมานเห็ดหลายชนิดครับวันนี้ เห็ดรวม
รวมๆเนาะจ้ะเนาะเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ
เห็ดก่อนแล้วก็มาเก็บเห็ดผึ้ง
ครับ
เปลี่ยนบรรยากาศเก็บเห็ดผึ้งเนาะ
ครับผมครับ
จ้า
เอากับปิ๊กบ้านกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube เนี่ยนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ลมเย็นๆมาแล้วครับ